สวัสดีครับ
ขายหรือว่าถือต่อคะ
ขายหรือที่ต่อผมว่าเราต้องแบ่งขายนะครับเหมือนเดิมเราไม่ได้ให้ขายหมดอยู่แล้วเมื่อกี้เราจะดูหุ้นอะไรเลยฮะ
อ่าทยอยขาย ค่ะ
สมมติเราดู บี บี แอล นะครับ
ค่ะ ค่ะ บี บี แอล ค่ะ
บี บี แอล นั่นก็คือเปิดแก็บไว้นะครับที่ที่หนึ่งเก้าแปดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาที่หนึ่งเก้าแปดพอดี
ค่ะ
ก็ชนแก็บพอดี
อืม
นะครับถ้าจะจะขึ้นต่อไปนะครับ ก็คือสองศูนย์ห้านะครับแต่ต้องขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นสองศูนย์ห้าต้องสองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ดต้องขึ้นไปเลยนะครับห้ามห้ามย้อนลงมานะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าย้อนลงมาเนี่ย จะลงมาทำนิวโลนะหรือว่าจะลงจากตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
ลงจากตรงนี้ไปเนี่ยก็คือก็คือว่าไม่ต้องทำโลละ คือต้องเลือกเอาว่าพระเจ้ายังไง
ค่ะ ค่ะ
คือมันบอกปิดแก็บแล้วมันห้ามลงนะครับ
ค่ะ มันมีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชมกับสิ่งที่คุณนิพนธ์แนะนำ
ใช่แต่ทางเทคนิคมันบอกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ส่วนปตทสผนะคะ ขึ้นทะลุมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
ก็ปตทสผนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่แถวๆสผเนี่ยเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวกับแกลบเลยนะครับเป็นตัวที่มีแนวต้านอยู่ที่ที่หนึ่งเจ็ดสามนะฮะ หนึ่งเจ็ดสามจุดห้าแถวๆนี้นะครับเป็นไฮเดิมนะครับซึ่งซึ่งไฮเนี้ยสร้างไว้ในเป็นเป็นเป็นไฮเดิมของวิธีชาร์ตนะครับ ซึ่งแถวๆเนี้ย มันอาจจะเลยไปยังไงแต่มันต้องลงก่อนนะฮะก็มันก็ต้องขายอยู่ดี
ค่ะพี่นิพนธ์
คือทางเทคนิคอ่ะเป็นไฮถ้าเราไปดูนะครับเป็นแนวต้านอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับเมื่อวันที่ เมื่อเดือนเดือนวันที่สองเดือนสี่นะฮะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งมันขึ้นมาตรงนี้มันก็ต้องขายก่อนอยู่แล้วนะ
ขายก่อนนะ ขายตั้งแต่หนึ่งเจ็ดศูนย์มาแล้วนะคะ
ต้องขายก่อนฮะ
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ต้องขายฮะต้องแบ่งขายนะครับเรายังเหมือนเดิมนะครับหุ้นขึ้นแรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในเซ็ตก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังยังต้องถือว่าเราขึ้นมาเราก็ต้องแบ่งขายไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
นะครับแต่เราไม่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 ล้างพอร์ตนะเราแบ่งขายเพื่อเราขายได้ถึงไหนเนี่ยเราก็ขายแค่นั้น พอมันวกถอยกลับลงมาเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเซ็ตเนี่ยมันจะมีโอกาสทำทำ new high ไหมหรือมันจะลงมาแค่ครึ่งหนึ่งของที่มันขึ้นมาเดี๋ยวลงมาสองในสามอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยมาทยอยซื้อนะครับ
อืม ค่ะ ก็มองว่าเป็นการเด้ง rebound
คือถ้าคุณม่อนจำได้เนี่ยผมเคยบอกว่าวันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นแรงใช่ไหม
ค่ะใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจมากนะครับแต่ผมบอกวันนี้มันจะขึ้นแรงมาก
ค่ะ อืมอืม วันจันทร์นี่แหละหลังจากที่เจอกันวันจันทร์แล้วว่าว่าจะมีอะไรนี่แหละวันนี้แหละ
ถามว่าทำไมนะฮะ ใช่ มันจะขึ้นแรงนะครับแต่ว่าทำไมมันขึ้นแรงเพราะว่าวันวันดีนะฮะ มันเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับแล้วพศก็เป็นเลขเก้าเหมือนกัน
วันนี้ ค่ะ บวกลบคูณหารสี่ตัวเราจะเหลือเก้าค่ะ
ใช่เขาเรียกวันเก้าเก้าเก้านะฮะก็ก็ถือว่าดีนะครับหุ้นปิดสูงก็ดีนะครับหุ้นขึ้นก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ขอให้ขึ้นมาหนึ่งสามเจ็ดเก้า หนึ่งสามเก้าเก้าเก้า
ใช่ก็ก็มันกลับมันอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดเก้าเนี่ยจุดสองเจ็ดแล้วมันก็ไปเคลียร์
อ๋อพอดีเลยเลขเก้า
gap ละนะฮะเคลียร์
ค่ะ
gap ไปแล้วล่ะนะฮะ เคลียร์ gap ไม่ถึงว่ามันเคลียร์เคลียร์ gap เลยทีนี้ gap ที่มันเปิดไว้ก็คือหนึ่งสามเก้าแปดนะฮะ ก็คือตราบใดถ้ามันยังไม่ถึงหนึ่งสามเก้าแปดแล้วมันมีการลงไปเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันจะลงไม่เยอะแล้วก็จะเป็นวกขึ้นไปขึ้นเลยนะฮะแต่ถ้ามันขึ้นไปหนึ่งสามเก้าแปดนะครับอันเนี้ยมันต้องขึ้นไปให้ได้ที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์เลย
อืม ตัววัดคุณผู้ชมตัววัดที่จะไปตรงนั้นต้องผ่านที่หนึ่งสามเก้าแปดนะฮะ
ถึงถึงถึงจะเปลี่ยนแนวโน้มใช่ ใช่ ใช่
ขึ้นไปหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะฮะ
ต้องขึ้นไปตรงนั้นเลยแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมว่าหุ้นขึ้นมานี่ไม่กี่วันนะครับ ไม่กี่วันนี้ขึ้นมา ร้อยร้อยสามสิบจุดแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับโดยของเราขายนะครับในใน ในลูกค้าของเราเนี่ยนะครับวันนี้เราเป็น net sell นะฮะ
ค่ะ
เราเดี๋ยวคือเราทำตาม pattern ของเราเลย
ค่ะ
นะครับเราไม่เปลี่ยนใจ แต่เราไม่ใช่ว่ามีแบงค์เทพขายหมดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่คนที่เป็น long term เขาไม่ต้องขายก็ได้ถูกไหมครับเราพูดถึงนักเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะหุ้นที่เห็นปรากฏในตอนนี้ True อันดับหนึ่ง Advance อันดับสอง K-Bank อันดับสาม เอส
ครับ
ซี บี Bank ในรอบนี้สัปดาห์นี้กลุ่มแบงก์มาใช่ไหมคะ
ใช่คือแบงค์สองวันได้ขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงค์เนี่ยเป็นตัวตัดสินนะครับคือทุกตัวในขึ้นมาไม่ใช่เป็น
ค่ะ ค่ะ
K-Bank ก็ขึ้นมาปิด gap เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
นะครับทุกตัวทำทำท่า pattern ของทางเทคนิคถูกต้องหมดเลย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาไม่ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะฮะหรือว่าอย่าง future เนี่ยก็จะขึ้นมาที่เก้าสี่เจ็ดนะฮะเก้าสี่เจ็ดจุดแปดนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่า เก้าสี่เจ็ดจุดเจ็ด นะถือว่าปกตินะฮะก็คือตอน
อืม
gap ที่เปิดก็เกิดเปิดไว้ตรงนั้นนะครับ ส่วน ส่วนหุ้นเนี่ยผมคิดว่านะต้องดูเป็นตัวตัวไปแล้วก็ทยอยขายไป
นิพนธ์คุณนิพนธ์ยังแนะนำขายนะคะคุณผู้ชม
เราทยอยขายนะครับเราไม่ได้ว่าขายล้างพอร์ตหรือว่าขายหมดวันนี้เลยนะครับคือหุ้นเนี่ยพอมันขึ้นมาเราก็ต้องคลายตัวออกไปนะฮะคือกระชับพอร์ตไปบ้างนะครับ ลงมาเนี่ย เราก็ดูว่านะครับ SET Index เนี่ยมันเปิด gap ไว้เมื่อเช้าเนี่ยมันมันแทง gap ไหมก็คือเซ็ตอยู่ที่ เซ็ตจะอยู่ที่ผมดูนิดนึงนะครับ ผมดูเซ็ตนิดนึง คือเราดูว่าถ้าถ้าเซ็ตจะขึ้นต่อไปเนี่ยไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งสามห้าสองนะครับ ไม่ควรลงต่ำกว่าหนึ่งสามห้าสองนะฮะถ้าเห็นหนึ่งสามห้าสองจุดจุดแปดสี่เนี่ยแสดงว่าเซ็ตมันจะลงกลับไปนะฮะ ลงกลับไปก็ไปทดสอบหนึ่งสามสามสามแล้วก็หนึ่งพันสามเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แต่ตอนนี้คือหนึ่งสามเจ็ดแปดใช่ไหมคะ
หนึ่งสามเจ็ดแปดเนี่ยก็คือว่า
อ๋อฮะ
เราดูนิดเดียวว่าถ้าหุ้นถ้าเซ็ตจะขึ้นต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็อย่าลงไปไปต่ำกว่าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองนะฮะ
ถ้ามีการย่อลงมา
ใช่ย่อได้อยู่แล้วเพราะหุ้นขึ้นมาเยอะๆเนี่ยคุณม่อนมันต้องย่ออยู่แล้วแต่ย่อแล้วอย่าต่ำกว่าหนึ่งสามห้าสอง
ค่ะมันขึ้นแรง ค่ะ ห้ามหลุด ค่ะอย่าห้ามหลุดนะคะคุณผู้ชมหนึ่งสามห้าสอง
ใช่อย่าหลุดหนึ่งสามห้าสอง นะครับเราตอนนี้เราต้องใช้คำว่าถ้าทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เราต้องใช้คำว่าถ้าทั้งหมดแต่แต่ในภาพตลาดเนี่ยก็คือดีขึ้นค่อนข้างที่จะมาก
ค่ะ
นะครับความกังวลของที่จะลงหลุดไปที่พูดกันพันสองพันหนึ่งนะฮะ ก็ก็ก็น่าจะน้อยลงไปเยอะมากนะครับ
ค่ะ
น่าจะไม่เห็นแล้วน่าจะเห็น bottom ไปแล้วที่ซึ่งพูดไปตั้งแต่วันศุกร์นะครับ
ถ้าเป็นงั้นคือคลื่นอะไรคะคลื่นนี้
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็น C อยู่เป็นสี่ เป็นสี่อยู่นะครับจะไม่เบรกนะครับก็จะลงมาเป็นห้าอีกทีหนึ่งแต่ห้าเนี่ยก็คือว่าจะไม่ทำโลแล้ว
สี่สี่ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามันเบรกขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับแสดงว่า C จบไปแล้วอันนี้เป็นขึ้นหนึ่งของขึ้นห้าแล้วก็ลงมาเป็นสองอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ
สองมันก็จะลงมาสองมันบอกว่าห้ามลงไปต่ำกว่าเดิมเหมือนเดิมเพียงแต่เวลานะครับมันจะเวลาที่ของการลงทำรูปแบบกลับตัวเราคาดว่า
ค่ะ
double bottom นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำ head and shoulder แล้วก็คือทำแค่ low เดิมเนี่ย นะครับมันก็อาจจะต้องทอดออกไป อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะ เราให้ตลาดเขาเลือกก่อนตลาดมันมีมีสัญญาณกลับตัวนะครับแล้วมันต้องปรับฐานทำรูปแบบกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันถึงขึ้นจริงนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวหรือว่ายังไงคะ
เพราะนั้น คือถ้าเราดูคนนี้เราก็ต้องบอกว่ามันมันในตรงนี้มันเป็นสามสี่เนี่ยในสามสี่มันมีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งมันมาโชว์ในวันที่สี่วันที่ห้านะครับแล้วตอนนี้มันก็ confirm แล้วมันมีสัญญาณกลับตัวขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งการขึ้นของขึ้น C เนี่ยมันก็บอกว่าขึ้นมา gap แถวๆนี้นะครับก็ยังไม่ได้ผิดอะไรใน SET Index เนี่ยนะครับคุณม่อน
ค่ะ
SET Index ใน ใน ในขึ้น C เนี่ยนะครับเซ็ตต้องขึ้นไปสูงกว่าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง ผมดูนิดหนึ่งหนึ่งสามเก้าห้านะครับ ถึงจะ break trend ของ downtrend line ที่ที่เรียกว่า minor minor downtrend line นะครับ ถึงจะ confirm ว่าขึ้น C เนี่ยจบแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องทะลุหนึ่งสี่สองสามก่อน ตอนนี้มันหนึ่งสามแปดสี่นะครับคือเราพูดทุกอย่างนะตามหลักวิชาการนะครับ
ว้าว้า
ใช่ แต่แต่เราบอกว่ามันไม่ทำ
<laughs>
low ละเพราะว่าขึ้นสี่เนี่ย
ไม่ทำเลย ค่ะ
ขึ้นสี่ของ C ถ้ามันขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ มันก็บอกว่าการทำ low ของ SET Index ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะค่ะ
แล้วนะฮะอันนี้เราก็เอาไปวางแผนนะครับว่าเพราะนั้นถ้ามันลงมาคือถ้ามันลงมาคุณพ่อเดี๋ยวมันก็หาเรื่องอีกแหละนะฮะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ อะไรอะไรนะอเมริกาบุกซีเรียอะไรเงี้ยนะเราก็ไปกลัวอีกไงแต่ในทางเทคนิคมันบอกว่ามันไม่น่าทำ low แล้วอะ เราก็ไปวางแผนได้ถูกไหมครับว่าถ้ามันลงเพราะเรื่องร้ายอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือเราซื้อไงถูกไหมครับ
อือฮึ
เราก็ใจเย็นต่อนะฮะผมว่าจากนี้ไปก็อีกประมาณสักแปดเก้าวันหรือว่า อีกสองสัปดาห์เขาจะเห็นการการการลงมานะฮะอาจจะเริ่มลงจากจากสัปดาห์หน้าแล้วก็ลงมาก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้กลยุทธ์ทางฟิวเจอร์ตอนนี้วิ่งมาที่บริเวณ เก้าสี่หก นะคะ
ใช่ฮะ
ตอนตอนนี้ซีรีส์อยู่จะใช้กลยุทธ์แบบไหนคะ ณณตอนนี้นะคะ
เราดูเลยนะครับสำหรับสำหรับคนเราเราต้องชัดเจนนะครับว่าเราแนะนำให้
ถ้าเราจะเก็บต่อหรือ ค่ะ
stop loss มันตั้งแต่ เก้าร้อยจุดหก ถูกไหมครับเพราะนั้นน่ะถ้ามาถามตรงนี้ว่ายัง short อยู่แล้วทำไงเนี่ยในวันงานผมก็บอกผมก็ตอบไม่ถูกถูกไหม ผมตอบไม่ถูกแล้วไงเพราะว่า future ในระบบของเราเราใช้ stop loss เพราะนั้นน่ะคนขา short มาเนี่ยต้อง stop loss ไปแล้วที่ เก้าร้อยจุดหก ถูกไหมครับ พอมาวันนี้มัน สี่สิบหก จุดเราจะเห็นว่า future อันตรายมากเลยมันเร็วมากเออมันเร็วและแรงมากนะครับซึ่งถามว่า
แรงค่ะกระชากแรง
สมมติว่าคน short ตรงนี้ทำไงยังไม่มีสัญญาณ short นะครับต้องทน คน short แถวนี้ต้องทนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณต้องทนแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าคุณทนได้หรือไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าต้องทน หมายถึงว่าถ้าจะต้องเติมเงินเพื่อสู้กับมันเพื่อให้ position มันลงมาเนี่ย แล้วลงกลับมาแถวๆเก้าหนึ่งแปด เก้าสองศูนย์เพื่อแก้ position เนี่ยยังมีโอกาสนะฮะ แต่ไม่ใช่ปิดตรงนี้นะฮะ ยกตัวอย่างว่าคุณไป short เมื่อเช้าเนี่ยเก้าสามศูนย์เนี่ยนะครับคุณยังมีโอกาสกำไรผมสรุปว่าอย่างนั้นนะฮะ
โอ้โห
คือมันไม่ใช่ stop loss stop loss มันมาตั้งแต่เก้าร้อยแล้วคราวนี้ขายขา long นะฮะก็ดูว่า เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ เนี่ยเป็น stop loss นะฮะ
พวกขาลองนะ
พวกขา long ก็คือว่าคุณจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะครับแต่ถ้ามันต่ำกว่า เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ แล้วคุณไม่ปิดอ่ะคุณก็จะมีอาการเหมือนคนที่เก้าร้อยที่ short มาแล้ว เก้าร้อยจุดห้า แล้วแล้วแล้วไม่ stop loss นะมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับผมคิดว่า future คนที่เป็นขา short นะครับตรงนี้คุณต้องทนนะ ถ้าคุณทนไม่ได้คุณก็ต้องปิดไปถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะถ้าทนไม่ได้ก็ต้องเติมเงินนะฮะ
ต้องเติมเงินต้องเงินสู้
ค่ะตอนนี้ตลาด
เติมเติมแล้วเติมแล้วเอ่อหมดแล้วก็สู้ไม่ได้ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็
ก็ถอยไป
ก็ถอยไปก็เลิกไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตราบใดถ้าคุณเล่น future แล้วคุณไม่ไม่ stop loss นะ แล้วคุณไม่ทำตามอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ผมผมเรียนว่าผมเนี่ยนะก็ก็ให้เด้ง short อยู่นะครับแต่ถ้าแถวเก้าหกศูนย์นะต้องฟังดีๆว่าผมไม่ได้ให้ short ผมให้ระวังนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอเราจะ short มาเก้าหกศูนย์เนี่ยพอเก้า เก้าร้อยจุดห้าเนี่ย เก้าร้อยจุดหกเนี่ยต้อง stop loss แล้วถ้าลองกลับเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าวิธีเล่นของเราเนี่ยมันถูกต้องถูกไหมครับเราอาจจะขาดทุนจากเก้าหกศูนย์มาที่เก้าร้อยก็คือสี่สิบจุดแต่วันนี้เราได้คืนสี่สิบจุดถูกไหมครับ
ค่ะ
position เราก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมแล้วเราก็เริ่มต้นเล่นใหม่
อืม
วิธีเล่น future จะมีเล่นแค่นี้คือจุด stop loss เนี่ยต้องรู้ว่าตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับเรารู้แล้วว่า stop loss มันผ่านมาแล้วแล้วก็ short ตัวนี้ยังไม่เกิดเลยนะครับ ยังเป็นยังเป็นถือ long อยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ใครจะถือ long เนี่ยก็ต้องดูดีๆว่า เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ ตัวเลขนี้อย่าให้เห็น
ค่ะ
ถ้าเห็นต้อง stop loss นะฮะ
ค่ะค่ะ
ส่วนทองคำเหมือนเมื่อเช้าเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะค่อยๆฟัง ค่ะ
ยังยังอยู่แถวๆเส้นสิบวันนะฮะยังไม่ได้บอกอะไรมันก็ยากอีกมันก็บอกคืนนี้แหละ
ค่ะ
ว่ามันจะบอกว่ายังไงนะครับ
อาจจะ เด้งๆโดดๆไปเก้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมกรอบบนนะฮะสำหรับตัว
ถูกต้องครับ
Future Series U
ผมสรุปนะครับพูดเราแนะนำนะครับ
ค่ะ
หุ้นอะไรขึ้นมาเราให้
ให้ขาย
ให้ทยอยขายนะครับ
อ่า
ส่วน future สำหรับคนที่ที่เป็นขา long นะฮะก็ต้องดู stop loss เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ นะครับส่วนคนที่เป็นขา short แล้ว position ต้องทนฮะ
ค่ะ
ชัดไหมครับ
ค่ะชัด
คือคือคือผมไม่ได้ไปบอกให้คุณต้องไปทำนะครับคุณไปทำแล้วแล้วคุณจะแก้ยังไงเนี่ย
อืม
ก็คือคุณต้องทน
ค่ะ
ทนมาแล้วคุณก็ดูที่ เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ นั่นแหละ
อืม
ถ้าคุณ short มาจากเก้าร้อยแล้วคุณเห็น เก้าหนึ่งแปดจุดสี่ เนี่ยโอกาสรอดคุณมีนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่เห็นนะ ก็เรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้
แต่ฟอร์สก็ต้องให้ฟอร์สไป
ตอนนี้ฟิวเจอร์ยังเป็นแท่งเขียวดันกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่นะครับ แล้วเกิดเป็นแท่งสุดท้าย
ต้องดูนะคะสำหรับท่านที่ดูเทคนิคนะคะถ้าเจอแท่งเขียวนี่ไปแล้วนะคะ
ใช่
ค่ะ
ก็แนวต้านถ้าถ้าพูดถึงทฤษฎีแนวต้านก็ เก้าสี่เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะ ก็ไม่ชนนี่ฮะ ขึ้นไปได้เก้า เก้าสี่เจ็ดจุดสาม นะฮะ
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้อาจจะลงเลยก็ได้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแท่งแท่งแบบนี้เป็นแท่งบอลลูนสูงใหญ่นะฮะ
หมายความว่า
ซึ่งซึ่งไม่ได้เกิดข้างล่างเกิดข้างบนของคลื่นนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นแท่งจบ
อ่า ค่ะ
นะครับคือแท่งจบถามว่าแล้ว
อ่า
short ได้ไหมล่ะเสี่ยงไหม
ฮะ
เสี่ยงก็คือว่าถ้าคุณ short ไปตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้คุณเห็น เก้าสี่เจ็ด คือสูงสูงวันราคาสูงวันเนี้ยคุณตอนนั้นคุณก็ต้อง stop loss เลยนะ แต่โอกาสที่คุณจะได้ สมมติว่าคุณเสี่ยง short ตรงนี้นะ เป็น short ที่ผิดวิธีนะครับคุณม่อน แต่คุณมีโอกาสได้
ค่ะ
คุณจะเอาไหม
ค่ะ
ถ้าเอาก็ short
ค่ะ
นะครับแล้วพรุ่งนี้ถ้าเห็นผมผมพูดถึงเวลาขนาดนี้มันทำสูงไว้ เก้าสี่เจ็ดจุดสาม นะครับถ้าพรุ่งนี้คุณเห็น เก้าสี่เจ็ดจุดสี่ นะฮะ stop loss แต่โอกาสที่คุณจะเห็นพรุ่งนี้หุ้นเปิด gap แล้วบวกอีกสี่สิบจุดอ่ะมันไม่มีนะครับคุณจะเอาไหมล่ะ
นี่คือคำแนะนำนะคะ
นี่คือคำแนะนำนะฮะแนะนำก็คือว่าคุณจะ
ค่ะ
bet หรือเปล่า ถ้าคุณ bet เนี่ยโอกาสชนะมีแต่คุณต้อง stop loss นะ เห็นเก้าสี่เจ็ดจุดสี่
ค่ะ
เมื่อไหร่ เก้าสี่เจ็ดจุดแปด เมื่อไหร่คุณต้อง stop loss ทันทีเลย
ค่ะ
คุณเอาเปล่า
ค่ะ
อ่าแล้วเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มีไหม
ค่ะ
เกินห้าสิบ
โอ้โห พี่นิพนธ์แทงแล้วไหม
อ่าโอเคไหมครับแต่ผิดวิธีนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกนะครับเป็นวิธีที่ผิด
ค่ะ ค่ะ
เป็นวิธีเล่นการพนันที่ผิดเลย
อืม
การเล่นฟิวเจอร์ที่ผิด แต่ก็คือจะเอาไหม
เอา
เอาทำ
ค่ะ
stop loss จุดเดียว
โอ้โหจะ
เพราะพรุ่งนี้โอกาสเซ็ตเปิดมาแล้วเปิด gap ยี่สิบจุดเป็นไปไม่ได้
กระโดดไปสิบ จุดไม่ได้แล้วนะคะ
impossible ฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าพรุ่งนี้มันบวกอีกนะมันก็โดนกระหน่ำอีกคือทุกคนก็ขายให้หมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
จะเอาไม่เอา
อ่ะ ได้ได้
เก้าสามศูนย์เนี่ยก้ำกึ่งว่าจะทำไงนะฮะ
สำหรับคนที่เรียนเทคนิคแต่ถ้ามาลองฟังพี่นิพนธ์ไม่ทันนะคะ คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะคะ
คือเราบอกให้หมดนะแล้วคุณก็ไปทำเองเพราะ position แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ในของเราอ่ะขณะนี้เมื่อเรา stop loss ที่เก้าร้อยนะฮะจุดหก เก้าร้อย เก้าศูนย์ศูนย์นะครับจุดหกนะแล้วเรา long แล้วเรายังถืออยู่นะครับคือวิธีของเราอ่ะนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่เกี่ย high ตอนเช้าแล้วลงมาเก้าสี่ศูนย์แล้วเป็นแท่งแรกแท่งแดงนะครับเก้าสี่ศูนย์แท่งแรกเลยหรือแท่งไหนก็ได้ที่ต่ำกว่าเก้าสี่ศูนย์เราจะปิดที่เรา long มา
ค่ะ
อันนี้คือวิธีของเรา
ค่ะ
วิธีของคนอื่นเราไม่รู้นะครับ
ค่ะพี่
วิธีของเราทำแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
เรา stop loss ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็